สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดใน ช่วงแรกค่ะพี่น้องค่ะของมือวันที่สามสิบนะคะเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะแอดผ้า ก็พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามแปดนะคะพี่น้องคะเอาวันนี้นะคะปูเล่าเน้นลางให้เม็ดเดียวคู่เดียวปูเราบอกว่าเราซื้อมาหลายแล้วว่าสันพ่อพี่น้อง แนวทางแรกนี้นะคะของปู่สามแปดค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พอไปลองมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
<laughs> ปู่คะขนมมาถามอีกด้วยค่ะ
นี่ ใส่เก้าหาตัวเดียวเลยล่าง
อันไหนนะคะปู่
ล่างบาใส่เก้าหาตัวเดียวเลย
ล่างเก่าหาตัวเดียววัติค่ะปู่
อันสูตรหนึ่งมันได้ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ห้า
ค่ะ
สูตรหนึ่งได้ศูนย์สองศูนย์ห้ามันบ่เข้ากัน
ค่ะ
สูตรหนึ่งได้เก้าหาตัวเดียว
ค่ะ
เนี่ยมีเท่านี้แหละมันเด่นหาเด้เลขล่างเด่นหา
อืมค่ะปู่ ล่างเด่นหาค่ะ
เก้าห้ากลับไปน้ำแน่มีเท่านี้แหละหาเก้าน้ำแน่
เก้าห้าห้าเก้า
เออนั่นแหละใส่ เก้าหาตัวเดียวนะตัวเนี้ยมันตัวร่องกับศูนย์สองกับศูนย์ห้า
โอ้สองคู่นี้เป็นตัวร่องศูนย์ห้ากับศูนย์สองนี่เป็นตัวร่องนะคะปู่
มีเท่านี้แหละ
บันนี้ชุดบนเด้อค่ะปู่
บนบนปูมัก สองศูนย์นะสามสองศูนย์ตัวเดียวเลยวันนี้
สามสองศูนย์ค่ะ
สุดท้าย เออ สามสองศูนย์แล้วก็ เป่าไปน้ำแน่นะสองสองเท่านั้น
สองสองค่ะ
สามสองศูนย์เท่านั้น
สามสองศูนย์กับสองสองนะคะชุดบน
เออนั่นแหละบนไม่ใช่ละ
เออค่ะปู่
เออมีเท่านี้ละ
อืม ปู่ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ไปคะ
ปูเอาไปแล้ว <laughs> พวกที่ลอตเตอรี่ไปแล้วเก้าห้า
<laughs> โอ้ค่ะปู่
เก้าห้าตัวเดียวก็ให้กระถือหกหนึ่งต้องถือลอตเตอรี่หกหนึ่งน้ำ
อืมค่ะปู่
แต่ว่าซื้อหกสองหลายแห่งคน <laughs>
ค่ะ
คือที่เลขบ่ติด สองกับหาบ่ถือเลขได้เลขลัง
ค่ะปู่
นั่นแหละเด่นถือดีสูตรนี่
ค่ะ
กับ กับอันเลขอัน สูตรมันปีที่สองแล้วเลขลักหน่วยมัน
ค่ะ
มันแห่งสี่ตัวลักหน่วย
หน่วยล่างบ่ค่ะปู่
สองห้าเจ็ดแปด
หน่วยล่างติค่ะปู่คะ
เออมันมันส้นสองกับหาลักหน่วยมัน
สองห้าเจ็ดแปดค่ะ
อืมเออนี่สูตรสองนี่ก็สองห้าหกเจ็ดมันส้นหา สองกับหาเท่านั้น
ค่ะ
นั่นแหละนี่สูตรลักทิศนี่ก็บัทัดปีแค่นี่ห้าหก แปดเก้ายังว่าปูเอาเก้าหา
ห้า หกแปดเก้าสวัสดีค่ะปู่หลักสิบ
เออ ห้าหกได้ตัวเก้าห้าหกแปดเก้าลักทิศลัง
อืมค่ะปู่
หลักหน่วยมันก็ ส่วนสองกับห้า
ค่ะ
นี่สองตัวสองตัวมาตัวก็สองกับห้า
โอ้
สองกับห้าบหันกับหกกับเก้า
สองตัวมาตัว
อีกล่าง ก็มากหกทั้งหกทั้งเก้าตัวบนพร้อม
ค่ะ
สี่กับเจ็ดปูกระถือเจ็ดเจ็ดนั่นเลยสี่เจ็ด
ค่ะ
สี่กับเจ็ดออกเจ็ดเจ็ดล่าง
ค่ะ
สี่เจ็ดนั่นหกกับเก้าปูกระถือหกหนึ่งมาหัน
ค่ะ
บัดนี้ก็สองกับห้าบัดนี้
ค่ะ
สูตรตัวสูตรตัวเดียวหกว่าหัดบัดนี้ได้ศูนย์
โอ้ ค่ะปู่
มันมาเข้ากันยังวะสูตรตัวเดียว
ค่ะ
ห้าก้อนกับเจ็ดมันออกเจ็ดเจ็ดห้าก้อนกับเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
บหันหกออกหกหนึ่ง งวดนี้ศูนย์
ศูนย์
นี่ว่าปูก็ซื้อไปคือกันแหละศูนย์สองศูนย์ห้า
ค่ะ
เก้าเก้าห้านี่แหละปูซื้อไป กลับไปหาเก้านั่นตอนนั้น
ค่ะปู่
นั่นมิสนี่ละ
ได้ค่ะปู่ปู่สำบายดีเนาะค่ะ
เออสบายดีวะ
เออ ค่ะว่าได้ไปหาปู่จ้าเทีย
เออ เออเอาจะโชคดีเด้อ
จ้าปู่ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะ
เออเจริญพรโชคดี
ค่ะ กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เออมิสนี่ละ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปูสามแปดนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายด้วยค่ะ พี่น้องคะเอาสำหรับชุดบนนะคะ ชุดบนสามสองศูนย์กับสองสองค่ะ พี่น้องคะสามสองศูนย์กับสองสองนะคะ ส่วนลางเด่นอ่าลางเด่นไปที่ห้านะคะลางเด่นห้า หลักหน่วยลางค่ะสองห้าเจ็ดแปดนะคะ พี่น้องคะสองห้าเจ็ดแปดสิบลาง หลักสิบล่างห้าหกแปดเก้านะคะพี่น้องคะหลักสิบล่างห้าหกแปดเก้านะคะสองตัวมาตัวสองกับห้าค่ะ จับคู่ล่างค่ะเก้าห้าศูนย์สองกับศูนย์ห้าปูละมักเก้าห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อปูละมักตัวนี้ค่ะพี่น้องเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางเน้นย้ำโค้งสุดท้ายจากปูสามแปดค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางจากปูสามแปดพ่อพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปูสามแปดค่ะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องพ่อพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาไว้ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามา ได้เลยนะคะพี่น้องคะ เอาละค่ะสำหรับอ่าเซียนท่านใดอาจารย์ท่านใดกำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนาะค่ะเนาะถ้าอ่าอยากมาวางแนวทางแบ่งปันพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อเบอร์ของเบิ่งแล้วรวยเนี่ยศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่นะคะหรือว่า ซี แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาก็ได้นะคะสะดวก แอด ดี ไลน์ อ่าสะดวก แอด ไอ ดี ไลน์ เนาะ ไอ ดี ไลน์ ก็เขียนไว้ให้อ่าก่อนหน้าสิเขามารับชมคลิปนี้นะคะสิมี ไอ ดี ไลน์ พร้อมกันกับเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องสะดวกทางใดติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะพี่น้องคะใกล้แล้วเนาะพี่น้องเนาะใกล้แล้วนะคะสำหรับประกาศผลรัฐบาลไทยพี่น้องมื้อวันเสาร์นี้นะคะประกาศผลรัฐบาลไทยเนาะแต่ว่ามื้ออื่นนี่ปักอันมื้ออื่นนี่ข้ามโค้งนะคะพี่น้องคะข้ามโค้งพี่น้องมักชอบแนวทางของอ่าแนวทางของรัฐบาลหรือว่าข้ามโค้งคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งเราด้วยพร้อมนะคะพี่น้องคะเออหลายท่านหลายคนเพิ่นก็มักแนวทางข้ามโค้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเออมันเร็วดีพี่น้องรัฐบาลก็สิสิบกว่ามื้อพุ่นน่ะอันข้ามโค้งนี่สาม สามมื้อต่ออาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็เลยอันอันนั้นก็กันนะนะพ่อพี่น้องค่ะฮะละพ่อพี่น้องค่ะเว้าสู่กันฟังซื่อๆดอกพี่น้องอันมื้อนี้อยู่ทางอุดรบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่ค่ำแล้วที่พี่น้องค่ำแล้วมืดแล้วมื้อนี้สองทุ่มแล้วก็ยังฮ้อนอยู่คือเก่าดีค่ะพี่น้องค่ะเออยังฮ้อนอยู่ช่วงแลงๆนั่นคือจังมีฝนตกลงมาจาก สองสาม เม็ดนี่ล่ะพ่อพี่น้องอืมตกลงมานิดเดียวนะคะพี่น้องก็หายไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจสิเบิดหน้าฝนแล้วคือใดก็บ่จักล่ะพ่อพี่น้องค่ะเออแอก็บอกให้ครบเวลาซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องอีกสามสิบวินาทีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะพี่น้องคะบอกให้เต็มคลิปแปดนาทีนี่ล่ะพี่น้องเอาพี่น้องแอดหันไปหันมาหนึ่งมันคือวินเป็นวินหัวจังซี่บัดนี้พี่น้อง <laughs> ฮัลโหลว่าพี่น้องคะเอาเอาอันครบเวลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครบเวลาแล้วนะคะสำหรับแนวทางของปู่สามแปดมื้อนี้ก็เต็มเวลาแปดนาทีแล้วพี่น้องแอดก็จะได้ขอตัวลาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดี